เมื่อมีคนบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงแมวรวยไปแล้ว ดูปากนัชชานะคะ ถูกค่ะ แต่กูอยากเลี้ยงแมวไง รวยก็อยากรวยแต่กูอยากเลี้ยงแมวมากกว่าไง ไม่เลี้ยงไงไหวน่ารักสักขนาดนี้มึงดูหน้ามันดี ไอ้เต้าสลิดช็อตเงินของแม่ แม่หมุนเงินเป็นลูกข่างก็เพื่อหนูนะลูก รักไง รักกินไม่ได้ แต่มันอิ่มเอม มันอิ่มในอกจนล้นออกจากปากนอนตะแคงก็ไม่ได้ มันจะไหลออกทางหูเข้าใจปะคนที่ไม่เลี้ยงแมวไม่มีทางเข้าใจหรอกการที่นั่งกินมาม่าดูแมวกินอาหารเม็ดบัสโฮลิสติกโลละสามร้อยห้าสิบเก้าในขณะที่ตัวเองซดมาม่าห่อละเจ็ดบาท มันมีความสุขแค่ไหน การที่ได้ตักขี้แมวในทรายแมวเต้าหู้ถุงละห้าร้อยมันมีความสุขเพียงใด ซื้อให้ขี้ไม่พอต้องตักให้มันอีก และการได้ดูแมวนอนหงายพุงใส่แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน และเปิดทั้งวันในขณะที่ตัวเองออกไปทำงานร้อนจนเหงื่อไหลไคลย้อยอาบหน้า มันมีความสุขขนาดไหน บางคนวัดความสุขด้วยปริมาณเงิน ส่วนกูวัดความสุขที่ปริมาณน้ำหนักของแมว บางคนมีเงินเยอะคือความสุข ส่วนกูการจกพุงแมวแล้วแมวสวบคือความสุขสนุกสนานบันเทิงเริงใจวู้อยากรวยไหม อยากสิใครจะไม่อยากบ้าหรือเปล่า ทุกวันนี้ภาวนาให้ถูกหกตัวตรงห้าใบทุกวัน ถึงกูจะไม่เคยซื้อก็เถอะ วันดีคืนดีเกิดถูกหวยสามสิบล้านขึ้นมา กูสัญญาเลยจะไม่ต่อยอด จะไม่ลงทุน จะไม่ทำหาอะไรเลยทั้งนั้น จะใช้เงินปีละล้านอยู่เงียบๆกับแมวและตุยเย่ไป